สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เดอะกราฟสครับนะครับ เสมอกับทางด้าน FC เอลเฟนนะครับไป1-1 ผลฟุตบอลกันโชเซียอิตาลี ฟิออเรนติน่าเอาชนะด้านโรม่าไป2-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ ทางด้านโรม่าอยู่อันดับ 6 ครับ 36 นัดมี 59 แต้ม ส่วนทางด้านฟิออเรนติน่าอยู่อันดับ 7 ครับ 36 นัด 59 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษครับ รอบเพย์ออฟ เชฟฟิลด์เวนเดย์ครับ เสมอกับซันเดอร์แลนด์ไป1-1 รวมผล 2 นัดครับ ซันเดอร์แลนด์ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยประตูรวม2-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนกันบ้างนะครับ คิโรนาครับพ่ายกับทางด้านเตเนริเฟ่ไป0-1 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ